ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เปียกนะครับแห่งปั๊มน้ำบ้านสวนและบ้านเห็ดลุงเปียกนะครับแล้วก็ไทยโซลาร์เซลล์ นะครับวันนี้เราจะมาดูการประกอบ นะครับ กล่อง control ที่ใช้ในกับ โรงเรือนระบบเปิดนะครับให้ความชื้นและให้อุณหภูมิ นะครับ โดยที่เราจะเน้นถึง ความประหยัดในการที่ เราจะใช้ระบบ อี วี เอ พี ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับตรงนี้นะโรงเพาะเห็ดก็ใช้ได้ โรงเรือนพวกต้นไม้ต่างๆนะที่ต้นไม้มาจากนอกอะไรที่ต้องควบคุมความชื้น นะควบคุมอุณหภูมินะครับเราจะใช้ ไทม์เมอร์ นะเพราะเป็นระบบเปิดเราจะต้องใช้ ไทม์เมอร์ ถ้าเป็นระบบควบคุมด้วยเซ็นเซอร์เราจะต้องใช้ เป็นระบบควบคุมคือเป็นระบบปิดนะครับ
ครับเรามาต่อไปเรามาดู ไทม์เมอร์ นะครับ ไทม์เมอร์ ตัวนี้เป็น ไทม์เมอร์ ที่ตั้งเป็นเปิดและปิดนะครับสามารถที่จะตั้งเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับนะเป็นวินาทีด้วยนะครับแต่จริงๆส่วนมากแล้วก็จะตั้งเป็นแค่นาทีนะครับ ว่าจะเปิด สมมติเปิด แปดโมงสามสิบนาที นะครับปิด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ที่ความเหมาะสมของพืชนะครับว่าพืชต้องการที่จะควบคุมอุณหภูมิให้ไม่สูงเกินไปหรือให้ความชื้นมากนะครับและตอนนี้ก็จะมี ไทม์เมอร์ สองตัวนะครับเป็น ไทม์เมอร์ ที่สำหรับตั้งเป็นวินาทีก็ได้นะเป็นนาทีก็ได้เป็นชั่วโมงก็ได้นะครับนะเพราะว่า ไทม์เมอร์ สองตัวนี้ก็คือตัวซ้ายนะนี่ด้านด้านขวาก็จะ ไป control เกี่ยวกับพัดลมกับนั่น กับระบบ cooling pad นะครับ จะมีสายต่อเข้านะครับนะสายต่อเข้าตรงนี้ นะเพื่อที่จะเอาไฟเข้ามาต้องใช้สาย วี ซี ที นะครับ สองจุดห้า square มิลรองรับปั๊มน้ำในหนึ่งแรงแล้วก็พัดลม นะครับได้ประมาณไม่เกินสองร้อยวัตต์นะครับนะตัวนี้จุดนี้นะต้องอย่าลืมนะครับว่าสายต้องเป็น สาย สองจุดสองห้า square มิลนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ เปิดปิดระบบทั้งหมดนะครับนะป้องกันไว้เผื่อมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าช็อตนะครับนะย้ำเลยนะครับสายนี้จะเป็นต่อออกนะครับต่อออกไปยังปั๊มน้ำ cooling pad กับพัดลมนะครับสายคู่ขวานี้นะครับแล้วก็จะมีเบรกเกอร์ต่อภายนอกให้นะเพื่อที่จะไปแยกต่อพัดลมกับปั๊มน้ำอีกทีนะครับ ในคู่ด้านขวานี้นะครับนะก็เป็นสายที่ต้องใช้ สองจุดห้า square มิลอย่างต่ำนะครับนะออกช่องนี้นะครับ นะนะตอนนี้เราก็มีเบรกเกอร์ไปให้เพื่อที่ต้อง safe นะครับต้อง safety ในการที่จะใช้งานในระบบพวกนี้นะครับนะฮะนะด้านซ้ายนะฮะเราก็จะเป็นควบคุม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับนะ ไทม์เมอร์ด้านซ้ายจะควบคุมปั๊มน้ำ นะเป็นปั๊มน้ำ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับสามารถที่จะนะต่อและเสียบปลั๊กนะเรามี หัวพ่นหมอกสามทางให้นะครับเราจะใช้สายสีดำแล้วก็ต่อสีดำนะครับนะเพราะว่าเรา สายสีดำนี่จะมีความคงทนนะครับมีความเหนียวเป็นสายเหมือนกับสายไฮดรอลิกนะครับนะฮะเพราะว่าปั๊มน้ำนี่เป็นปั๊มน้ำสำหรับพ่นหมอกนะด้านล่างก็จะต่อ เป็นกรองน้ำเพื่อกันหัวตันนะครับนะแล้วก็ปั๊มน้ำก็ต้องอยู่ด้านล่างกับระบบกล่อง control นะครับเผื่อมีน้ำตรงไหนหยดลงมาเราก็จะได้ไม่มีการสูญเสียในระบบ control นะครับนะอย่าลืมนะครับนะอยู่ด้านด้านบนนะครับระบบ control ส่วนปั๊มน้ำอยู่ด้านล่างแล้วก็จะมีสายนะครับสายจากปั๊มน้ำไปเสียบที่ด้านข้างของกล่อง control นะครับนะฮะเห็นไหมครับนะ นะจะมีสายที่จะไปเสียบด้านข้างของกล่อง control นะครับนะเพราะว่าเป็นระบบ ดี ซี นะครับนะเราสามารถที่จะ save ในการเรื่อง ระบบไฟก็คือต้องใช้ magnetic เพื่อให้เพิ่มกระแสในเกี่ยวกับพัดลมแต่ด้านซ้ายเราไม่ต้องมี magnetic นะครับเพราะว่า อะแดปเตอร์นะมีอะแดปเตอร์แล้วเราไม่ต้องใช้ magnetic นะส่วน magnetic ต้องใช้กับพวกระบบปั๊มน้ำ เอ ซี นะครับกับพวก ที่จะพัดลมดูดอากาศนะครับนะฮะ นะตรงนี้ด้านล่างนี้ก็จะไปต่อ นะแล้วก็จะมี ต่อกับพวกน้ำประปาได้แล้วเพราะเรามี solenoid valve มันจะเปิดปิดพร้อมปั๊มเวลาเปิดน้ำประปาแล้วถ้าไม่มี solenoid น้ำจะไหลอยู่ตลอดนะครับก็เราก็จะมี solenoid นะครับด้านล่างนี่ก็คืออาจจะมีวาล์วไปต่อใกล้ๆกับเครื่องกรองก็ได้นะครับนะฮะเครื่องกรองกันเศษนะครับนะจะมีสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับนะแล้วแต่บางรุ่นใช้ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีกรองนะครับกรองตัวนี้นะครับนะตัวนี้คือ หัวมันจะตันได้ง่ายฉะนั้นเราต้องมีกรอง นะครับกรองแล้วก็ต่อเอาวาล์วไปต่อใกล้ๆกับ กระบอกเอ่อกระบอกกรองก็ได้นะครับแล้วแต่เราก็ต่อสายยาวออกไปอีกนะครับผมนะฮะ นะตัวนี้กระบอกกรอง นะที่จะต่อเข้ามานะเสียบสายก็ให้ได้ หนึ่งจุดแปด เซนนะครับถ้ามีรอยรั่วแสดงว่าสายเสียบไม่สุดนะครับต้องเสียบให้สุดเลยนะครับตรงนี้นะนี่คือ กรองนะครับกันเศษอย่างเดียวนะครับมันสามารถใช้นานได้ถ้าเกิดมันมีรู้สึกจะสีน้ำตาลคล้ำสักพักหนึ่งใช้ไประยะหนึ่งนะครับเราก็ใช้สกอตไบรท์นะครับที่สกอตไบรท์ที่ใช้ไปแล้วนะครับขัดนะครับขัด นะแค่นั้นเองแล้วเราก็ใช้ต่อได้หรือเราจะซื้อก็ได้นะครับราคาไม่เท่าไหร่นะครับไม่ถึงหลักร้อยนะครับนะตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เราก็ถอดถ้าเกิดจะถอดก็กดนะครับกดนะทั้งสีน้ำเงินสีขาวจะเหมือนกันกดนะหรืออาจจะเปลี่ยนสายต่อสายยาวไปเลยก็ได้นะครับนะก็ตรงนี้ก็จะด้านในของ solenoid มันจะมีคลิปล็อกสีฟ้านะครับถอดคลิปล็อกออกก่อน แล้วก็ค่อยดันเข้าไปแล้วก็ดึงออกนะครับถ้าต้องการที่จะต่อสายยาวไปเลยที่กระบอกกรอง ก็ควรอยู่ใกล้ๆกับ ปั๊มน้ำนะครับนะกระบอกกรองนะมันจะได้มีแรงที่จะส่งมาได้ง่ายนะครับนะ ตัวนี้ก็คือต้องถอดคลิปล็อกก่อน นะครับแล้วค่อยกดลงไปแล้วก็ดึงออกมานะครับนะตัวนี้ แล้วแต่นะครับว่า ใครจะใช้ต่อแบบไหนแต่เราก็มีวาล์วตัวเล็กไปให้สำหรับปิดเปิดนะฮะ ปิดเปิดเผื่อจะมีอุบัติเหตุอะไรสามารถจะปิดเปิดได้นะครับผม นะนี่คือปั๊มน้ำสำหรับพ่นหมอกทางออกนะครับอยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับออกไปต่อหัวพ่นหมอกได้เลยนะครับสายยาวได้ถึงร้อยเมตรนะครับหมายถึงแรงก็จะส่งไปได้ นะครับเพราะว่าปั๊มน้ำตัวนี้มีแรงดันถึง สิบจุดสาม บาร์นะครับนะสามารถที่จะ ส่งไปได้นะครับนะตอนนี้ปั๊ม สิบจุดสาม บาร์สามารถใช้หัวพ่นหมอกได้ถึงห้าสิบหัวนะครับเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับนะส่วนด้านขวานี่ก็คือต่อพัดลมตรงนี้ก็คือไฟเข้านะครับอย่าลืมนะครับนี่คือไฟออกต่อพัดลมกับปั๊มน้ำ cooling pad ละ นะฮะ ที่จะต่อสาย ออกไปแล้วก็จะมีเบรกเกอร์ให้นะครับต่อภายนอกนะครับแยกออกไปอีกทีนึงเพราะว่าต้องไปแยกปั๊มน้ำไอ้วน cooling pad แล้วก็ต่อพัดลมนะครับเราใช้ magnetic นะครับตรงนี้คิดว่านะครับนะทุกอย่าง นะการประกอบคงไม่ยากนะครับสำหรับระบบการควบคุมอุณหภูมินะให้ความเย็นนะครับแล้วก็ความชื้นนะครับผมนะฮะโอเคครับสวัสดีครับผมอาจารย์เปียกครับจาก ปั๊มน้ำบ้านสวนและ บ้านเห็ดลุงเปียกครับ